ในช่วง What's in the Bag วันนี้นะครับ เราก็ มาซ้อมกันอยู่ที่สนามมา3เนาะเราก็ได้เกียรติมานะครับกับไอ้น้องชายที่รักนะฮะรู้จักกันมันมาตั้งแต่สมัยมันยังขับ CRV นะครับ
อ่ะ
นั่นคือไอพีนะครับเจ้าพีจริงๆแล้วเจ้าพีเนี่ยจะไปออกช่วง
ครับผม
Just a Taste อยู่หลายรอบแล้ว แต่ว่าเวลาไม่ตรงกัน แล้วก็มีเทปหนึ่งที่ถ่ายแล้ว
อืม
footage เจ๊งนะครับ มันก็เลยไม่ได้ออก
ใช่เพราะว่าคนอีกคนหนึ่งพูดไม่รู้เรื่อง
ไปพูดถึงเขา ไม่ใช่เขาพูดไม่รู้เรื่อง
<laughs>
footage มันเสียจริงๆนะฮะวันนี้เราก็ได้มาเปิดถุงมันนะครับ
อ่า
บอกก่อนว่าเจ้าพีเนี่ยเป็น teaching แล้ว
เป็น teaching ใช่เป็น teaching
เป็น teaching ปีเป็น teaching มาได้ 25 ปีแล้วนะครับตั้งแต่
บะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว5 ปี
5 ปีโอเคเป็น teaching ได้ 5 ปีแล้วนะครับ พอเป็น teaching ปุ๊บผมก็หลุดจากวงการไป ตอนนี้ก็พยายามกลับมากันอยู่
อืม
เนาะ
พี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ
ใน อาวุธมันมีอะไรบ้างขอดูหน่อย เพราะสมัยก่อนตอนที่มันอยู่กับผมตอนนั้นเจอกันบ่อยๆมันใช้เหล็ก 14 อยู่เลยนะฮะ ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนหมดแล้วล่ะ ดูจากอายุแล้วก็ดูจากสภาพ
เปลี่ยนหมดละ ตี
ขนาดรถ
หนักไม่ไหวแล้วพี่
มันใช้ไฮบริดเลย ตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นไฮบริดหมดแล้ววะเนี่ย
ไม่หรอกพี่อ่ะเริ่มมันชิ้นแรกดีกว่า
ชิ้นเล็ก
ชิ้นแรกเป็น driver เป็น Epic Flash Sub Zero ล็อก9
Epic Flash Sub Zero หลบ9ที่ซื้อเพราะ
อันนี้แรกเข้ามา ตอนแรกเป็นปิง
โอเค trade มาเรียกว่า trade มา trade มา trade
trade มา trade มา trade มาส่วนก้านก็เป็นวัคซีน combo
การวัคซีน
DR SR ครับผม ต่อไปอันนี้
เพิ่งถอยมาเมื่อวาน
เพิ่งถอยร้อนๆเลย
มีการโทรมาถามก่อนด้วยว่าจะซื้อตัวไหนดี
ว่า ใช่ ใช่เพราะว่าหัวอันเก่าแตก
ทำอะไรมา
ตีมันแตก
เข้าใจ
ก็เลยมาซื้อเราเป็นทีม Callaway เราก็ต้องเล่น Callaway เนาะ
ถุยทีม Callaway
<laughs> อันนี้แวบมันหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับทีม Callaway นะครับ <laughs> ถ้าใครสังเกตเหล็กตรงนี้นะครับกับสังเกต ไฮบริดตัวนี้โคตร Callaway เลย ขอยืมผู้ช่วยนิดนึงพี่โจครับ ทีม Callaway ครับพี่
<laughs> มาเราก็ Callaway เฉพาะหัวไม้ หนึ่งกับหัวไม้สาม
ผมมัน1กับไม้3
ใช่เราเป็น combo set
combo set combo ค่ายด้วยแหละ
combo ค่ายด้วย
combo ค่ายด้วยแต่ก็ยังถือว่าเป็นไม้
ใช่
USA อยู่ ไม่ไอตัวนี้
ไม่น่าใช่น่าจะ
สเปค Japan
Japan
ไอนี่ก็สเปค Japan
อันนี้ก็น่าจะ Japan ใช่ใช่อันนี้ก็หัวไม้สาม Epic Max ตัวก่อน Rogue
ตัวก่อนโร
ส่วนก้านก็จะเป็น Crazy
Crazy นะ ครับ
Flex SX เป็น Royal Decoration อันนี้
ถามว่า สองตัวนี้ ความมุมจด top line ไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะเป็นไม้ค่ายเดียวกัน
ใช่ ใช่
ส่งผลอะไรต่อการออกรอบไหมนิดนึง
นิดนึง แต่ยังไม่ได้ออกนะ <laughs> ตัวนี้ยังไม่ได้ออกรอบนะ
โอเคต่อมาอะไรครับต่อ
ต่อมาเป็น U3 ครับผม
ทีม Callaway ครับ
อันนี้ ไม่มีตังค์ครับ <laughs> ก็เลยเอาของเก่าสมัยก่อนมาเล่นก่อน
ก็เป็นตัวที่เรียกว่าตำนาน นะครับเพราะว่า
ใช่ ตัวโปรเมเลย
ตัวที่ทำให้ TaylorMade กลับมามีตังค์พัฒนาไม้ต่อ
ใช่ Aero Burner
ก็คือรุ่น Aero Burner จะมาพร้อมกับรุ่น R15 ยุคนั้น
R15 ไม่ตีดีไป
ก็ช่างมึงไม่เป็นไร
<laughs> อันนี้ก็ OEM ธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลย
Flex
Flex
S70
S แต่ว่าอันนี้ทำ5 step มา
ทำให้แต่ตัดตูดเหรอไอ้ตัดคอ
ตัดคอไปครึ่งนิ้ว
โอเคบ้าดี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 
ไปครึ่งนิ้ว
มันก็จะได้มาเท่ากับไอ้ตัวนี้แต่เป็นก้าน
เพราะ มันดิ้นไปหน่อยมันดิ้นไปหน่อย
after
ใช่ใช่
สเปคคล้ายๆกัน
ต้องส่วนชุดเหล็กเรามาดู
แต่นี่มัน loft 19ก็ไม่2เหล็ก2ไม่3เหล็ก2เหล็ก3ประมาณนั้น
แทนหัวไม้ห้าพี่ประมาณเหล็กสามเหล็ก
ถ้าหัวไม้ 5 เหล็ก 3
ประมาณนั้น
ถ้าหัวไม้5จริงๆมันเหล็ก2เพราะเหล็ก
อ๋อเหรอนั่นแหละ
3หัวไม้7
เอาเหรอไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ใช่ ไม่เป็นไร
ส่วนชุดเหล็กก็จะเป็น เอามือเอาสักตัวแล้วกัน
โอ้โหกลางกาไฟด้วยเว้ยเฮ้ย
ก็จะเป็น ไม่ใช่กาไฟนี่ Alloy Blue
เหล็กอลอยบลู อ๋อ
Alloy Blue เหล็กห้าถึงเหล็กห้าถึงเหล็กถึง pitching เหล็กห้าถึง pitching จะเป็นก้านชิมาดะ
ชิมาดะนะครับ
เป็น KS 8001
เคส 8001 Flex S
Flex S 105 กรัม
105 กรัม
ส่วนเหล็ก C เหล็ก C จะเป็นก้าน Alloy Blue
ก็อลอยบลู
S 300
อันนี้ไม่เคยเห็น
S 200 S 200 Alloy Blue ของ True Temper ตัวท็อปของ
ก็เป็นไอ้
True Temper ละ
sub แยกมาจาก Dynamic อีกทีนึง คน
ก็ของ
ละนั่นไง
เฮ้ย
คนละ target group กัน
มันเป็นตัวท็อปของ True
Top True Temper
Temper ใช่ซึ่งมันไม่ผลิตแล้ว แต่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นวัสดุมันเป็นอลลอย
อ๋อเป็นอลอย
ใช่ ต้อง
วัสดุมันรั้วบ้านเลยว่ะ
มันผสมอลลอยมันเลยผสมอลลอยมันเลยหายากหน่อย
อ๋อ 200 อ๋อ อ๋อหายากหน่อย ต่อมามีอะไรอีกแต่ชุด
ลืมบอกไปอันนี้ P790 Gen 1 นะครับ
P790 Gen 1
ครับผม
โอเค
Gen 1 ส่วน
ไม่เสียหาย
wedge ก็จะมี gap
Titleist
wedge เป็น Titleist
Vogie Design Sm5 F9
Sm5 F ก้านก็ Nespo ธรรมดา 950S ธรรมดาเพราะเราต้องการระยะ
เดี๋ยวก่อน เวทมันต้องการระยะ
มันเบาไง
อ๋อ
ไม่ wedge 50 คือ gap ทีเนี้ย gap ทีเนี้ยเรา
strong gap เอาง่ายๆ
ใช่สอง gap ก็
pitching มึงเท่าไหร่วะ pitching 40 45วะหรือ 44
ไม่รู้ว่าผมมองจากระยะ pitching ผมตีได้ประมาณ145
โอ้ยเค pitching แม่ง145นะครับ pitching เหล็ก7กูเลยนะเนี่ย
145 ลงมา ประมาณนั้นใช่145จริงๆ140 145ประมาณนี้ ส่วนอย่าง sand wedge ไปอ่ะมันจะตีได้เต็มที่แค่100 100 105เนี่ยฉะนั้น gap ระหว่าง 130 ลงมามันไม่มี
อืม
pitching อ่ะ pitching ตีแทงก็ได้130แต่120 115มันไม่มีไงก็เลยก็เอา gap มาเล่น
อืม
ตัวนี้อยู่มานานละ ร่องจะไม่เหลือละ
เมื่อไหร่จะไป
ยังไม่ไปยังไม่ไป
ทำไมไม่ไปไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ โอ้ไส้แห้ง ส่วน wedge อีก2ตัว เป็น Bushido
โอโทโบริป่ะไม่ใช่
ตัวนี้ไม่ conform ไม่ใช่ อันนี้เป็น Bushido เหล็กถูกๆ900กว่าบาท
ก็100 กว่าบาท
ใช่ แล้วมาโมเองเจาะเองเหล็กดิบมาเจาะเองเป็น U เป็น
เหล็กดิบ สนิ
U groove
มแดกไหมไม่
สนิมไม่เป็นแค่สีเฉยๆเป็น U groove มีมิวอยู่นิดหน่อย แต่ว่าไอไม้ conform มาอยู่บ้านไม่ได้เอามา
แล้ว conform คือคาริส
Titleist ใช่ Sm5 ตัวเดียวกันเลย
ทีม Callaway ครับท่านผู้ชมทีม
ตัวนี้
Callaway ครับพี่
<laughs> Callaway เฉพาะ driver กับ ไม้สาม
ทีม Callaway ครับท่านผู้ชม
อยากได้ U อยู่ ไม่มีตังค์
มึงก็ไปแลกดิไอ้นี่ไปแลกก็ได้ คนก็หาเล่นอยู่ TaylorMade อะของมันเหมือนโตโยต้าซื้อง่ายหายคล่อง เหมือนพี่วุฒิอะ
ผมลงไปไม่เห็นผมเงียบกิ๊บเลย
เอาเงียบสิมึงแต่งยังมึงแต่งไปแล้วนี่ใช่ไหมมึงก็ถอดก้านออกแล้วเอาหัวไปปล่อย
เกือบลืมเลย
พัตเตอร์
ท้ายสุดพัตเตอร์เป็น Maltby เป็นของอเมริกาเป็นของรุ่นพี่ผมเอง
มอบี้ดีไซน์
เอามาให้ Maltby Design ก็มันเป็นของ Golf Works อะ
ก็ work
ซึ่งไทยก็หาไม่ได้ละ
ไทยหาได้หาในเว็บ
ไม่มี ไม่มีพี่ไม่มีพี่
แล้วก็สั่งเข้ามา
ตัวนี้ไม่มีขายไม่มีขายแล้วเพราะตัวนี้30 ปีละ
เลิกทำแล้ว เลิกทำแล้วไง
ใช่ตัวนี้30ปีละเป็นคอเป็น short slant neck เป็น
แต่หมายถึงมอบี้ก็ยังไงนั่น ได้อยู่
slant neck เป็น
slant
slant neck
half slant ปะมาหา104 slant ไม่ใช่ half slant
แล้วก็ grip ก็
ก็ไปนะฮะ
ไป แค่นี้
มีอะไรอีกไหมในถุงมือใช้ PG ตลอดนะครับ
ถุงมือเป็น PG ครับผมให้มาตั้งแต่ turn pro ตอนนี้ก็ยังไม่พังครับผมถึกดีใช้ได้เลย200 กว่าบาท
5ปีแล้วเหรอ
ใช่5ปีเลยดูสภาพดิ
ก็โอเคนะ โอเคกว่าถุงมือค่ายอื่นกูเยอะเลยเละเทะหมดแล้วเอานี้
เนี่ย 5ปีแล้วซักซักทิ้งซักทิ้งแล้วก็เอามาใส่ต่อใส่ต่อก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ไม่มีอะไร
ถุงกอล์ฟก็เป็น
ถุงว่าเป็น Oakley ครับผม
แท้นะครับ
Oakley แท้ครับผมซื้อ
ลงไปเท่าไหร่
50% 3,500
50% ต่อหน้า
3,500ใช่ตอนนี้ไม่เขาไม่นำเข้ามาละก็กล้อง
กล้องก็เป็นตัวอะไรเอ่ย
ก็เป็นกล้องถูกๆกล้องของ MiLESEEY
ไม่ถูกนะมึงตอนนั้นน่ะ
1,400
อ๋อตัวนี้เหรอ
เออ
นึกว่า ที่ใส่มัน Bushnell อะครับท่านผู้ชม
<laughs> อันที่ใส่มันจะเป็นแบบเนี้ย
ที่ไหนมัน Bushnell อะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้กล้องจีน
กล้องจีน1,400
1,400 ใช้มา3ปีแล้วยังไม่พังโอเคคุ้มมาก
ทำไม่พัง รุ่นต่อไปกูว่าไม่รอด
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีตัวที่มันมีหน้าจออะไรด้วย
slope rate ด้วยใช่ไหม มี slope rate อะไรหมดแล้ว
มีหมดแล้ว
โอเค
ใช่
นอกนี้ก็ลูกกอล์ฟใช้อะไร
ลูกกอล์ฟใช้เป็น
อย่างมึงก็ทีม Callaway กูว่าถ้า มันต้องโคมซอฟต์แล้ววะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็เป็น TourB
Team Callaway ครับพี่
ลูกมือสองด้วย
โอ้ยสัตว์
ลูกมือสองเกต AAA นี่
Refinish เปล่า
ไม่
TourB XS นะฮะ
ตัว VS ตัว Tiger ใช่
ดีตัวดีก็เคยใช้อยู่ก็ดี
ใช่ มันถูกดี
ไม่ถูกอ่ะ
โหลละ800
ก็เกรดเดียวกับโปรวีวันแหละแต่โปรวีวันก็นะเกรดหลง1,200
ไม่มีอะไรแล้วรินไม่มีอะไรแล้วเหลือหมดละ
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรละ
นี่ครับ
การลูกศิษย์อันนี้การลูกศิษย์การเลดี้ <laughs> เอามาไว้แทน stick
Alignment Stick ยี่ห้อ Speeder นะฮะ
<laughs>
<laughs> ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ของลูกศิษย์ไปถอด
ของลูกศิษย์อ๋อลูกศิษย์ไปถอดเข้ามาอ๋อ
เปลี่ยนก้านให้ลูกศิษย์มา แล้วก็
เอาสลิปไปขายนะครับ
ไม่มี sleeve ตัวนี้ไม่มี sleeve ตัวนี้
อ๋อไม่
Epic ตัวแรก
อ๋อไอปีตัวแรกอ๋อ
ไม่มี sleeve Callaway มันไม้สามมันไม่มี sleeve เนี่ย แฟตมีตัวเดียว
อืม
ที่เหลือก็ไม่มี
ก็นึกว่าถอดสลิปไปขายแล้วไงแล้วก็ยึดการเด็กมา
sleeve ขายทำไมแล้วก็เอามาใช้สิ
น่ะโอเคครับก็ตามที่มันรายงานไปเนาะ
ครับครับผม
ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่เนาะ
ไม่มีอะไรแล้วไม้มีแค่อย่างเงี้ยแหละมีพอมีใช้
พอมีใช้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 
พอมีใช้
โอเคเดี๋ยวก็ดู วงมันสักนิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันก็เป็นโปรแล้วนี่ วงมันก็โอเคอยู่แล้วนี่
วงก็ไม่ได้วงเป็น unique เป็น unique swing เลยทั้งหน่อย
มันอยู่นี่ทุกคนอยู่แล้ว
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม ว่า